ชุมชนคุณธรรมวัดศรีสะอาดบ้านฝั่งแดง ตำบลฝั่งแดง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู ผลิตผลคือข้าวรวงข้าวที่ได้จากไร่นาก็มาถวายเป็นพุทธบูชา เป็นสิ่งที่แปลกไม่เคยเห็นมาก่อนในที่อื่น สวยงาม นี่รวงข้าว รวงข้าว รวงข้าว อยู่ข้างโบสถ์ อันนี้เรียกว่าล้อมเขาเด้นี่ สมัยก่อนเฮ็ดล้อมเขาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เนี่ยของโบราณของแท้เด้นี่ สู่ขวัญข้าว บุญคูณลานสืบสานสู่ขวัญข้าว 17 ธันวา โอ้ บ่ทันโดนนี่ตัวนี้ สองมื้อที่แล้วมาตัวนี้ เออ วันที่ 17 ที่ผ่านมานี่ โอ้ งามงามงาม เดี๋ยว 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 ถ่ายรูปเดี๋ยวก่อน ไป นั่นแหละ ไปหาหลวงปู่บัดนี้ ไปหาหลวงปู่ เฮ้ย มา มา มา
ไหวแล้ว
โอ้ หลวงพ่ออยู่บ่น้อ พิธีทำบุญ บุญคูณลาน สืบสานวัฒนธรรมสู่ขวัญข้าว บ้านฝั่งแดง ตำบลฝั่งแดง อำเภอนากลาง จังหวัดอุดรธานี เฮ้ย จังหวัดหนองบัวลำภู โอ้ สวยงามดี สวยงามดี ของวิถีโบราณของคนไทยชาวอีสาน มาทำเป็นสัญลักษณ์ให้ลูกหลานได้ดูได้รู้และเห็น อันนี้ก็ข้าวปลูกเนี่ยนะ ข้าวปลูก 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 ต้นพันธุ์ว่างั้นเถอะ ต้นพันธุ์ สมัยโบราณเก็บข้าวไว้ทำพันธุ์ โอ้ ที่นี่ก็เป็นซุ้ม ซุ้มนอน สมัยก่อนเราก็เคยอยู่ซุ้มอย่างนี้แหละ นอนนา นอนนา ซุ้มนอนนา แมวน้อย เมียว อันนี้ก็มีเกวียน มีล้อ มีเกวียน นี่ก็เป็นคอกวัวคอกควาย ซุ้มเถียงนา โอ้ ของเก่าโบราณแท้ๆ น้อยเนาะ ของเก่าโบร่ำโบราณนี่ ลอมข้าว ลอมข้าว นาข้าวพันธุ์ สมัยทุกวันนี้ไม่มีแล้ว มีที่นี่ที่เดียว บ้านฝั่งแดง นากลาง หนองบัวลำภู นี่ในวัด โครงการอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่น กิจกรรมบุญคูณลานสืบสานการสู่ข้าวขวัญข้าวประจำปี 2564 วัดศรีสะอาด สิ่งที่ประดับนี้ก็คือ รวงข้าว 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 รวงข้าวที่เป็นผลผลิต จากชาวไร่จากชาวนา โดยแท้ นำมาเป็นพวงถวายวัด บูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ถือว่าเป็นสิ่งที่ น่าทึ่งมากในไอเดีย ในจินตนาการใน ความสามารถที่ ทำออกมาได้แบบนี้ ไม่เคยมีไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนใน ประเทศไทย มีที่นี่ที่เดียว รวงข้าว ชุมชน คุณธรรมวัดศรีสะอาดบ้านฝั่งแดง ตำบลนากลาง ตำบลฝั่งแดงอำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู สวยงามสาธุสาธุ